คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับเป็นการรายงานผลประกอบการของ ADVANC ออกมาฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูในฝั่งของการรายงานผลประกอบการเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความน่าสนใจสักเท่าไหร่เพราะว่ามันก็กลางๆมันก็เหมือนกับที่ในฝั่งของนักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับนั่นก็คือว่ามีตัวของ กำไรนะฮะอยู่ประมาณสัก 6,374 ล้านบาทนะครับลดลงเดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้จะได้เห็นภาพไปด้วยปั๊บเข้าให้นะฮะ สักครู่ นะครับจุดนี้ฮะ กำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 6,500 ขออภัยฮะ 6,374 ล้านบาทนะครับก็ลดลงนะฮะเมื่อเทียบกับช่วงของ ปีที่แล้วนะครับ 2.1% นะครับเทียบกับไตรมาสที่แล้ว 9.5% แต่บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ละกันจริงๆแล้วเนี่ยยอดขายของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของ สิ่งที่ทำให้เขาลดลงไปเนี่ยนั่นก็คือพวกอัตราแลกเปลี่ยนนะครับกับตัวของ ไตรมาส 2เนี่ยที่เขามี น่าจะมีกำไรจากอะไรพิเศษอยู่สักอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวของไตรมาส 2เนี่ย ขึ้นไปพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับแต่ถ้าเกิดว่าให้คุณผู้ชมดูกำไรจากการดำเนินงานจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นนะฮะ 3.4% นะครับแต่เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาลดลง 1.9% ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจมากมายนักแต่ที่น่าสนใจนั่นก็คือภาพนี้ครับคุณผู้ชมครับ ขออภัยนะฮะเผอิญว่าผม เลื่อนให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับก็จะเห็นภาพได้ว่าตัวของผู้ใช้บริการ ของ ADVANC เพิ่มขึ้นนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าเพิ่มขึ้น 6% เมื่อเทียบกับ ปีที่ผ่านมา 6.6% นะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาก็ยังทำได้ดีคือเพิ่มขึ้น 1.0% คุณผู้ชมใจเย็นๆแล้วเดี๋ยว ฟังผมไปเรื่อยๆคุณผู้ชมจะเห็นภาพอะไรมากขึ้นนะครับไตรมาส 2 เพิ่มขึ้นไปแล้ว 460,000 นะครับไตรมาส 3 ก็ยังเพิ่มขึ้นในอัตราประมาณสัก 420,000 กว่าเช่นเดียวกันนะฮะจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าระบบเติมเงินเนี่ย ADVANC มีมากขึ้น 3.9% แต่ว่าระบบรายเดือนเพิ่มขึ้นสูงถึง 15% นะฮะจำนวนผู้ใช้บริการระบบรายเดือนเพิ่มขึ้นเยอะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมานะฮะ ไปดูในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะฮะ ธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของเขาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าอยู่ที่ 1,668,900 user เพิ่มขึ้นถึง 33% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับนะฮะเพิ่มขึ้นอีก 8.7% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมา ADVANC ประสบความสำเร็จอย่างมากครับกับการที่เขาผลักดันธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแล้วก็ขึ้นแบบค่อนข้างเร็ว เขาตั้งเป้าไว้อยู่ที่ประมาณสัก 1.6 ล้าน user ตอนนี้ปาเข้าไปแล้วนะฮะไตรมาส 3 1.668 ล้าน user ถือว่าเขาทำเรื่องของ จำนวนคนได้ดีเหลือเกิน คุณผู้ชมครับ ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าจำนวนคนมาแต่ ARPU ไม่ค่อยดี ARPU ของเขาเนี่ยนะครับก็คือว่ายอดใช้บริการเนี่ยต่อบาทต่อรายต่อเดือนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ อยู่เฉลี่ยที่ 455 ลดลงด้วยซ้ำนะสำหรับตัวของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และก็ถ้าเกิดว่าดูในส่วนของ ARPU ระบบ โทรศัพท์ก็ลดลงเหมือนกันนะครับลดลงประมาณสัก 5.9% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานั่นหมายความว่าสิ่งที่ ADVANC เขาอธิบายเรื่องนี้เขาบอกว่ายังมีการแข่งขันที่สูงอยู่ แล้วก็ในส่วนของเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับแต่คุณผู้ชมลองดูภาพของการที่ ADVANC ได้มาซึ่ง User และ ARPU ลดลงนั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าในเชิงของราคายังคงมีการแข่งขันอยู่หรือไม่ และทำไม AIS หรือว่า ADVANC ถึงคิดแบบนี้ คุณผู้ชม มาถึงบางอ้อ เมื่อคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ADVANC Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า AIS พูดออกมาด้านนี้ เขาบอกออกมาว่าตอนนี้ AIS พยายามสร้าง การเชื่อมต่อกับภาคส่วนต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในไตรมาสนี้เนี่ย AIS ประกาศข้อตกลงร่วมทุน 50% ต่อ 50% กับธนาคารไทยพาณิชย์แล้วตั้งตัวของ AISSCB คุณจิมจำได้ใช่ไหมนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าฮือฮาอย่างมากตอนที่ประกาศตั้งขึ้นมา นั่นหมายความว่า AIS มองภาพของฐาน User ที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจอื่นเพิ่มขึ้น มีการบอกออกมาครับคุณผู้ชมครับว่า AISCB เนี่ยจะเริ่มให้บริการในไตรมาสหนึ่งระยะแรกจะเน้นเจาะฐานผู้ใช้บริการของ AIS 43 ล้านรายตอนนี้ขึ้นเป็น 43.7 แล้วใช่ไหม
คุณถามใคร
ถามคุณผู้ชมก็ได้ 43.6.7 เนี่ยแหละอ่ะให้คุณผู้ชมดูภาพอยู่ตรงนี้นะฮะ นั่นหมายความว่า จำนวนลูกค้าจำนวน user จำนวน Data ที่มากขึ้นจะเป็นผลประโยชน์ต่อในฝั่งของ ADVANC ในการดำเนินธุรกิจอื่นเพิ่มเติมขึ้นมา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีนะฮะกับการเดินหน้าในการเพิ่มจำนวนผู้ใช้บริการถึงแม้ว่าตัวของ ARPU จะลดลงปีนี้อาจจะยังไม่ได้สังเกตได้มาก แต่คุณผู้ชมถ้าปีหน้าทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติ แล้ว ARPU ของเขายังคงลดลงแต่จำนวนผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่า ADVANC ที่เคยตั้งตัวตนเป็นเบอร์หนึ่ง ในด้านของราคา เป็นเบอร์หนึ่งในด้านของเครือข่าย อาจจะเดินเกมเล่นเรื่องของ user อยู่ อาจจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมจะดู ADVANC การโตเนี่ย โอเคแหละ ตามปกติคนดู ARPU คนดูจำนวนผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้น แต่จากนี้ต่อไปให้ดูในส่วนของธุรกิจอื่นของ AIS เพิ่มขึ้น และสิ่งที่เดินหน้า 5G ที่เขาจะไปจับกับองค์กรต่างๆ ตอนนี้ solution เต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็น Cloud Cyber Security ICT Solution นะฮะ มีการทำงานร่วมกับออมรอนจำได้ใช่ไหมที่ประกาศออกมา เปิด solution ใหม่นะครับ Industry 4.0 ที่เป็นภาคการผลิต อัจฉริยะใช้ Smart Manufacturing เต็มรูปแบบด้วย 5G มีการผนึกกำลังกับ Mitsubishi Electric TKK Technology นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเทคโนโลยี Total Industrial Solution e-Factory บนศักยภาพ 5G จับตาดูให้ดีแล้วกัน นี่คือภาคใหม่ของ ADVANC ที่มันเริ่มเห็นจากการประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 ถ้าคุณผู้ชมดูตามปกติก็เป็นปกติ ถ้าคุณผู้ชมดูแบบไม่ปกติ ก็เป็นแบบไม่ปกติ ก็แบบนี้ฮะ
ค่ะ นะคะขอเสริมในส่วนของ ADVANC นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับทางผู้บริหาร The One นะคะADVANC เนี่ยทาง Financial Cyrus ค่ะ เขามองแบบนี้ค่ะว่าไตรมาส 4 จนถึงปีหน้าเนี่ยระยะยาวถ้ามองกันยาวๆนะ จะเห็นการฟื้นตัวค่อยๆ ฟื้นตัวไปอย่างได้ดีเลยล่ะ เพราะว่าได้ประโยชน์จากการใช้ Data ที่สูงขึ้น รวมถึงการมาของ Metaverse คงราคาเป้าหมาย 220 บาทค่ะ แนะนำซื้อนะคะสำหรับ Financial Cyrus นะจิมก็แอบไปดูในส่วนของบทวิเคราะห์ที่อื่นบ้างนะคะว่ามีที่ไหนแนะนำซื้อบ้าง ส่วนใหญ่แนะนำซื้อหมด อย่างบริษัทหลักทรัพย์ UOB Kay Hian เนี่ยก็แนะนำซื้อ ADVANC ค่ะ ให้ราคาเป้าหมาย 244 บาท บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีซื้อเช่นเดียวกัน ให้ราคาเป้าหมาย 230 บาทค่ะ และราคา ADVANC เมื่อวานนี้ปิด 188.50 บาทนั่นเองค่ะ